สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่หมอเอ็มนะคะ วันนี้ก็ได้ไพ่สำรับใหม่มาเนาะ นี่พี่หมอแกะแป๊บนะ สำรับนี้ น่าจะมีคนเคยเห็นนะ นี่ ถูกใจทาสแมว พี่หมอชอบมากเลย ดูดิ มันเป็นไพ่เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ รูปร่างหน้าตาเนี่ย ก็คือ องค์ประกอบมันอะมาจากชุดไรเดอร์เวทหรือว่าชุดสากลนะ ที่เขา ใช้กันโดยปกติเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือทำมาเอาใจ ทาสแมวนั่นเอง ก็คือใช้แมวเป็นตัว character หลัก เข้ามาแทนตัวคนนะ นี่มาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง หน้าแรกก็จะเป็นเหมือน ลายเซ็นนี่ลายเซ็นเนาะ แล้วก็ เป็น QR code ของทางร้านนะ แล้วก็จะเป็นไพ่แบบไพ่พิเศษเนาะ อันเนี้ยใช่ไหม ไพ่พิเศษนะ Black Cat แล้วก็ Moonlight แล้วก็ Night Light แล้วก็ Sunrise นะ แล้วก็ Stray Cat ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเหมือน ไพ่พิเศษเนาะ เนี่ย เป็นไพ่พิเศษที่เขาแถมมานะ 3 4 5 ใบด้วยกันเนาะ อาจจะมีอยู่ทุกชุดเนาะ คนที่เขาทำ ไพ่ชุดนี้มา เขาจะแบ่งเป็นมีหมา มีกระต่าย แล้วก็มีแมวเนาะ ก็ประมาณนี้ เรามาดูกันว่าในไพ่เนี่ยมีรูปอะไรบ้าง เซตไพ่ที่พี่หมอซื้อมาเนี่ยจะเป็นขอบทองแดงนะเนี่ยเห็นปะ มันจะมีขอบขาวใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็นขอบทองแดง นี่ อันนี้เป็นไพ่เซตใหม่เนาะ ไพ่เซตเก่ามันจะข้างหลังจะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย ข้างหลังไพ่มันจะเป็นรูปแมวเดินอย่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็นไพ่เซตใหม่ อันนี้เป็นคู่มือเนาะ เรามาดูคู่มือก่อนดีกว่า นี่ คู่มือก็จะเป็นภาษาไทยนะ บอกว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยแบบมีเนื้อหาใจความอย่างไรเนาะสุขภาพ การงาน ความหมายโดยตรงอะไรเงี้ย ความหมายด้วยความรักสุขภาพอะไรอย่างงี้เนาะ ประมาณนี้ โดยทั่วไป เขาทำมาดีเนาะเนี่ย พี่หมอซื้อมาในราคา 1,150 บาทนะ เซตนี้เนาะ นี่ขอบไพ่จะเป็นอย่างนี้เลยทองแดง ไพ่ลื่นนะไพ่ลื่นดีเนาะอาจจะติดนิดนึงแรกๆเวลาใช้เนาะ ก็ ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยไพ่มันจะค่อนข้างติดเห็นปะเห็นไหม ใช้ไปเรื่อยๆน่าจะดีขึ้นนะทุกคน เรามาดูหน้าไพ่กัน นี่อันนี้เป็นไพ่ The Fool หรือว่าคนแบบเขาเรียกอะไรอันนี้ก็เป็นแมวที่รักอิสระนั่นเองแล้วก็ชอบทำอะไรเสี่ยงๆเห็นไหมยืนขาเดียวไม่พอนะยังยืนอยู่บนภูเขาด้วย เป็นคนชอบความท้าทายเนาะไม่ยึดติดอยู่กับเป็นคนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ชอบความจำเจเนาะ อันนี้เป็น The Magician นี่ก็เป็นแมวใส่ ผ้าห้อยคอแล้วก็เป็นเหมือนไพ่ keyword ของไพ่ Magician จะมีดาบมีไม้เท้ามีเหรียญแล้วก็มีถ้วยเห็นไหมเป็นผู้รอบรู้ทุกอย่างรู้ไปซะทุกเรื่องเนาะเป็นผู้ที่เก่งฉลาดปราดเปรื่องเนาะ ไพ่ใบนี้น่ารักมากเลยเป็นเหมือนแมวเปอร์เซียเนาะ ก็เป็นไพ่ ถ้าเป็นไพ่ใน deck Rider Waite จะเป็นแม่ชีเนาะอะไรหรือนักบวชสาวนะอันนี้จะเป็นแมวสาวนั่นเองก็สื่อถึงเห็นไหมขาวดำก็เป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เป็นคนอารมณ์ร้ายบางทีก็อารมณ์ดีเป็นคนเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเนาะมีความลับซ่อนอยู่ดูสายตาเหมือนแบบเลิ่กลั่กเห็นไหมมองบนอะไรเงี้ยสายตากรอกไปกรอกมานะเหมือนคนมีความลับ นั่นเอง ต่อมาเป็น The Empress นี่เห็นไหมแมวอ้วนเห็นไหมมีความอุดมสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมเห็นไหมสบายดูท่าจะมีคนใช้ด้วยเนี่ยก็คือนั่ง สบายๆมีมงกุฎเนาะเป็นคนที่เพียบพร้อมเนาะ เป็นผู้หญิงที่แบบดีอ่ะอันนี้เป็น The Emperor ก็เป็นชายที่มุ่งมั่นเห็นไหมดูจากสีหน้าเป็นแมวที่มุ่งมั่นมียศถาบรรดาศักดิ์มีความเพียบพร้อมในหน้าที่การงานเนาะ มีแสงสว่างคอยนำทางมี นี่ภูเขาสื่อถึงความหนักแน่นความมั่นคงนั่นเองในฐานะการงาน หน้าที่การงานเงินทองเนาะ ต่อมาไพ่ ใบนี้ก็เป็นไพ่เขาเรียกอะไรไพ่นักบวชนั่นเองก็สื่อถึงว่าแมวตัวนี้ก็คือเป็นแมวที่ใฝ่ธรรมะใฝ่ธรรมะอยู่ในศีลในธรรมเนาะรักในทางธรรมอะไรอย่างนี้เนาะถ้า ลูกดวงเนี่ยจับได้ก็อาจจะเกี่ยวกับ มีเทพมีองค์คุ้มครองก็ได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Lover โหทำดีมากทำสวยอันนี้ก็เป็นเหมือนกามเทพเนาะอันนี้ก็จะเป็นแมวตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่า อันนี้น่าเป็นตัวผู้นะอันนี้ตัวเมียเนาะก็เป็นสื่อถึงการได้อำนวยอวยพรจากเทพนั่นเองว่าให้เราสองคนมารักกันเนาะ ประมาณนี้ไพ่ The Lover อันนี้ทำเป็นม้าโยกน่ารัก อันนี้เป็น The Chariot นะ ก็เป็นไพ่ เป็นไพ่เหมือนนักรบเนาะออกเดินทางอะไรเงี้ยเนาะถ้าคนที่จับไพ่ใบนี้ก็ถ้าถามเรื่องการงานก็อาจจะต้องได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนั่นเองไปพบปะกับคนนั่นเอง มีการเดินทางเข้ามา อันนี้ก็เป็นไพ่ประจำราศี กัน เอ้ยไม่ใช่กันดิกรกฎเนาะอันนี้กรกฎเนาะ ต่อมาเป็น The Strength ก็เป็นไพ่ที่นี่รูปร่างอ่อนช้อยนะเป็นแมวตัวเมียนั่นเอง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนสิงโตก็คือเป็นราชสีห์มีความ ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าแมวตัวเนี้ย แบบเขาเรียกอะไรอ่ะจับปาก เขาเรียกดึงขึ้นได้ก็คือมองเห็นถึงมีพลังอำนาจนั่นเองมีอยู่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นเองเป็นผู้หญิงที่เก่งนะ แล้วมีความรู้ความฉลาดเนาะ ถ้าผู้หญิงจับไพ่ใบนี้แล้วถามเกี่ยวกับความรักก็อาจจะมีแฟนยากเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความเก่งเกินหน้าเกินตาของผู้ชายนั่นเองโอ้ยคุยมาตั้ง7 นาทีลืมจุดเทียน <laughs> สักครู่ โอเค เสริมความขลัง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Hermit Hermit ก็เป็นเหมือนแมวแก่นั่นเองเห็นไหมถือตะเกียงก็เกี่ยวกับการเป็นแสงสว่างนำทางก็ได้เนาะ หรือว่าคิดถึงใครสักคนหรือว่าเป็นคนที่เงียบๆชอบการอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงประมาณนี้เนาะ ชอบเก็บตัวไม่ชอบการโดดเด่นอะไรเงี้ย ต่อมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่ง กงล้อหรือว่าเป็นไพ่แห่งเข็มทิศนั่นเองก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนเนาะถ้าดวงตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีดวงตกมากๆทำอะไรก็ติดขัดเนาะแล้วถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ก็ กำลังจะเปลี่ยนแปลงและจากร้ายกลายเป็นดีเนาะ คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงนั่นเอง ต่อมาเป็น The Justice Justice นั่นเองก็เป็นไพ่แห่งความเป็นเหมือนแมวนะ เป็นแมวตัวเมียนะอันเนี้ยก็สื่อถึงความยุติธรรมเห็นไหมตาช่างแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวความ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ยอมคนนั่นเองเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนั่นเองเป็นผู้หญิงที่ เข้มขลังมีความเก่งมีความฉลาดเนาะ จะเป็นผู้หญิงเฮลๆเนาะ ต่อมาเป็น The Hangman เห็นไหมแมวนอนหงายแมวติดเชือก <laughs> ก็เป็นไพ่แห่งความงงงวยเป็นความไพ่แห่งการคิดการ เขาเรียกอะไรอ่ะเกี่ยวกับสมองการคิดการต้องหาทางออกต่างๆมีปัญหาเข้ามารายล้อมเนาะ ต่อมาเป็นไพ่เดทก็จะเป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนการสูญเสีย การเริ่มต้นใหม่ ไพ่เดทเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นความตายเสมอไปเนาะ ประมาณนี้ ต่อมา The Temperance ก็ Temperance ก็เป็นไพ่การเติมเต็มเนาะ การแต่งเติมเนาะ เห็นไหม เป็นน้ำสองถ้วยนั่นเอง เป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วก็ถ้า ลูกดวงถามเกี่ยวกับการเงินเงี้ย ก็อาจจะแบบ ระวังการ เขาเรียกอะไรอะ รับขวาออกซ้ายอะไรเงี้ย แบบได้เงินมาก็ใช้ ได้เงินมาก็ใช้นะ ต้องระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเนาะ ต่อมาเป็น The Devil ก็เกี่ยวกับ ความ ถ้าเป็นพวกอาชีพก็อาจจะเป็นอาชีพที่อยู่ใน ทำกลางคืน อาชีพกลางคืน หรือว่าในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็ ความรักก็เกี่ยวกับการความรักความใคร่เรื่องกามารมณ์อะไรพวกนี้เนาะ พี่หมอเคยดูดวงด้วยนะ ก็คือจับได้ไพ่ใบนี้แล้วก็ทำนายตรงๆกับเขาไปเลยว่าระวังเกี่ยวกับการทำงานเรื่องผิดกฎหมาย หรือว่าทำงานกลางคืนอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนะ ก็ซึ่งออกมาตรงจริงๆนะว่าน้องเขาอะทำงานเป็น entertain นั่นเอง นู่นน่ะ นู่นนี่นั่นเนาะ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower ไพ่ The Tower สื่อถึงการมีความกระทันหัน เห็นไหมฟ้าผ่า เราไม่รู้ว่าฟ้าจะผ่าลงมาเมื่อไหร่ เป็นความกระทันหัน ความไม่รู้ตัว เกิดโดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมา The Star เป็นความโดดเด่นนั่นเอง ขึ้นชื่อว่า Star นั่นเอง ก็เป็นความชายของเราเนาะ ความแบบสว่างไสว อนาคตกำลังรุ่งโรจน์ ใครที่อยากเป็นดาราอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีชื่อเสียง ใครที่ทำ TikTok ทำคอนเทนต์ หรือว่าทำ YouTube อะไรเงี้ย ถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงเนาะ งานเติบโตนั่นเอง The Moon ภาพขาวดำ ขาวดำนี้ก็สื่อถึงความเศร้า ความผิดหวัง ความเหนื่อยล้า ความท้อถอยอะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่ The Moon เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ให้ดูประมาณนี้ นี่ เป็นรูปแมว นี่เขาทำออกมาสวยมากเลย ดูดิ นี่ จริงๆก็อยากจะซื้อให้มันครบนะ แต่ว่า พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อน <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะ ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยซื้อก็ได้ จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องซื้อบ่อยนะไพ่เงี้ย มันก็เหมือนกันดูได้หมด ใครที่มีกำลังทรัพย์พอก็ซื้อไปเนาะ ใครที่ไม่มีก็ซื้อถูกๆ หรือว่าซื้อไพ่จีนก็ได้นะ จริงๆแล้วไม่เกี่ยงนะ จะเป็นไพ่แท้หรือไพ่จีนเนาะ สามารถดูได้หมดเนาะ ถ้าเรามีงบไม่เพียงพอที่จะซื้อไพ่ แท้ ก็ซื้อไพ่จีนมาลอง ทำนาย ลองฝึกก่อนก็ได้เนาะ ใช้ได้หมด ไม่จำเป็นนะครับ ขอให้ดูแม่นดูตรงก็พอ จริงๆไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้เนาะ ไพ่ทั้งชุดก็จะมี78ใบเนาะ ชุดเล็กชุดใหญ่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ใครที่ชอบก็ ชื่อ stray cat tarot นะไป search ดูเนาะ ใครที่อยากได้ไพ่แบบนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะอยากดูดวงให้ละเอียด ดูดวงแบบลึกๆเจาะลึกอะไรเงี้ยก็สามารถทัก LINE แอด พี่หมอได้เลยนะอยู่ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่หมอฝาก Tiktok นี่ Tiktok IG แล้วก็ LINE แอดพี่หมอด้วยนะคะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย See you ครับ